กลัวกูสร้างพีรกรรม
กูเลยค่ะ
ทำงานทุกวันเลย ทำงานทุกวันยังกลัวสร้างพี่สร้างพีรกรรมอีก
อู้
โอ้ใครส่งอะไรมาให้เนี่ยขอบคุณครับ
พี่โจ พี่โจ
พี่โจขอบคุณครับพี่โจ
ต้องเอาไป เกรดชามาหนู เราไป airport นะคะทุกคน ก็พี่กี้บอกต้องรอพี่แจ๊คก่อน หรือเปล่า
จริงๆผมอยากไปถึงแล้วก็ผมก็อยากเข้าไปนั่ง ข้างใน แจ็คแฟนฉันพิมพ์พิมพ์มาบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปนะเพื่อนรอผมก่อน
No
อ๋อเพราะแจ็คแฟนฉันเป็นคนเดินทาง คนเดียวเดินไม่ได้
อ๋อเหรอ
เคยไปอังกฤษกับพี่แล้วขากลับเขาต้องให้แบบ ต้องไปส่งเขาที่สนามบินแล้วเขาต้องแบบให้กราวอ่ะพาขึ้นเครื่องด้วย เพราะเขาเดินคนเดียวไม่ได้เขากลัว
อ๋อเหรอ เดินคนเดียวไม่ได้
ไม่เดินคนเดียวไม่ได้คนเดินคนคน
กลัว
คนเดินคนเดียวไม่ได้แจ็คแฟนฉัน
หรือกลัวคนแบบกรี๊ดอ้าพี่แจ๊ค
ไม่กลัวหลงทาง
<laughs> ตลกอะ พี่บอกพี่นิกกี้หล่อ
ฮะ
หล่อไหม คนบอกพี่นิกกี้หล่อ
มองไม่เห็นเลย รู้ไหมทำไมมองไม่เห็น ความรักบังตา ความรักทำให้คนตาบอด ความรักทำให้คนตา เอ่อ สิบคิงบอด
ติ๊กตอง วันนี้พี่นิกกี้เหมือน เด็กสิบสี่ ทำทุกอย่างช้า มากให้แม่พับ
กระเป๋าให้ให้แม่เก็บของให้ด้วย แต่ถึงวันเกิดแม่พรุ่งนี้นะครับผมเลยให้แม่เก็บของให้ผมเก็บกระเป๋าให้ผม
ให้แม่พับกางเกงในให้ เหมือนเด็กเลยอ่ะ
ก็ปกติพี่ไม่ค่อยพับเอง ถ้าพับเองพับไปเป็นจะยัดเละ
แต่จริงพี่นิกกี้จัดกระเป๋าไม่เป็นเลยอ่ะ
ยัดอย่างเดียว แต่กระเป๋าไม่เป็นนะครับ เอฟ ซี
พี่นิกกี้จัดกระเป๋าไม่เป็นเลย หนูติดลูกเจี๊ยบให้ในกระเป๋า
เขาเดินมันติดเองเลย
ใช่ใช่ใช่เขา
โอ้ขอบคุณครับ
พี่นิกกี้จะลืมเอาของหนูไป ลูกเจี๊ยบ ปีบ ดีดลูกเจี๊ยบ ดีด ดีดเลย ทำไมวันนี้แสงมันมืดอ่ะ
มันก็มืดตลอดเลยเปิดตรงนี้
อ๋อใช่
แอร์มันเพิ่มได้แค่นี้ใช่ปะเคิล เออเคิลกูเป็นหนี้มึงเท่าไหร่ส่งเลขบัญชีมาหน่อยเนาะ ยังยังไม่ได้จ่ายค่าเซเว่นว่าที่มึงไม่ขึ้น
<laughs> แจกซะเยอะเลย แล้วก็มีคนบอกเสื้อสวยนะ
เนี่ยครับ
คุมธีมสุดๆเอ้ยหมวกหนูตกใช่ปะ คุมธีมสุดๆเลย มีหมวกสีเขียวด้วยโอ้โห โอ้ย
รถจะสั่นนิดนึงนะครับอยู่บนรถนะครับดูพี่ถือให้ไหม
โอ้ย งง โซเมอร์
ขึ้นยังไม่นานครับเพิ่งขึ้นแป๊บเดียวครับ เสียงยังขึ้นจมูกอยู่เลยสวัสดีครับ
ไม่สบาย
ปล่อยเพลงเดือนตุลานะครับ แจ้งเตือนไหมเนี่ยหรือไม่แจ้งเตือน
ไม่
ไม่แจ้ง อ๋อบอสไปส่งเยอะนะครับบอสไปส่งสนามบินนะครับ
ถ้าถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆพี่นิกกี้ขึ้นเครื่องแล้วเห็นหนูอยู่ข้างเป็นสุดท้าย จะดีใจหรือว่าจะ ออกไป ว่าทำไมจะดีใจหรือจะ
อาจจะแบบ
<laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> นิสัยไม่ดี เอาหนูไปด้วย หนูไปด้วยสิ จะไปเตะบอลเลย จะไปเตะบอลโชว์
ไปส่งไปส่งผมไปอังกฤษเจ็ดวันโอ้โหนอนไม่หลับเลยเขาบอก
เหงาอ่ะ
เขานอนตีห้าเมื่อวานเขานอนไม่หลับผมไปอังกฤษเจ็ดวัน
เพราะจะเหงา
อ๋อขอบคุณสำหรับดอกไม้นะครับ
เพราะเจอทุกวันเลยไงช่วงนี้ใช่ไหม
เอฟ ซี บอกที่เดิมน้องหนักมาก
ไม่เบาค่ะ ไม่เบาแต่ปกติไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ
อยู่กับผมสองคนเป็นอย่างนั้นทุกวัน ย้ำว่าเป็นอย่างนั้นยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าอยู่กับผมสองคนแบบกล้องไม่มีอะ
ไม่จริง
เชื่อไหมล่ะ
ไม่เชื่อเพราะตัวจริงเงียบมากนิ่งๆใช่ไหมล่ะ
ถ้ามีคนอื่นอยู่อ่ะถ้ามีคนอื่นอยู่มากกว่าหนึ่งคนอ่ะสมมติ มี หินอยู่หรือไอซ์อยู่เขาจะเรียบร้อยขึ้น ถ้าอยู่เพิ่มคนนึงเขาจะเรียบร้อยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มสองคนเขาเรียบร้อยขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคนห้าคนเขาก็จะเรียบร้อยขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยู่กับผมสองคนหนักมาก
<laughs> ตอนแรกที่เจอพี่นิกกี้วันแรกๆก็เป็นตัวเองค่ะแบบนิ่งๆอ่ะ
เวลาเจอแม่ผมนี่ยกมือไหว้สวัสดีค่ะ
เอาก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่นิกกี้
แต่อยู่กับผมสองคนน่ะเดาะหัวผมเป็นลูกบาสเลย
ไม่ได้หรอ
เดาะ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 อย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ได้ดอกหัว มันนิ่ง ไม่ได้เฉย <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มอย่ายิ้มเลย <laughs> อย่างนี้ อืม อ่ะอย่ามาเยอะอย่ามา นอนละตอนนี้ เอาละตอนนี้ เอาละตอนนี้
มาบอกว่า ของพี่เริ่มถ่ายที่อังกฤษเลยทีเดียว แต่รักองค์กรมากเลย ไปมาเลย สายตา
มันคือหนูกินน้ำขวดน้ำยี่ห้ออื่นก็คือโกรธว่า
ไม่ได้เลย ถ้าถ้าเปียโนกินน้ำยี่ห้ออื่นผมจะบอกเปียโนจ๋าเปลี่ยนน้ำก่อนไหมจ๊ะ
ไม่ได้พูดอย่างนั้นก็บอกเปลี่ยนน้ำด้วยแล้วหนูก็จะบอกพี่นิกกี้ก็เอาน้ำช้างมาที่บ้านหน่อยสิหนูไม่มีอ่ะ เป็นไรแล้วมาดูเอ้า ก็คงต้องอดหรือเปล่านะไม่ต้องมายิ้มอะไรเด้อเด้อเป็นอะไรอ่ะ ยิ้มยิ้มยิ้ม
เสื้อกีฬาขาวเปิดจองวันไหนเปิดจองตอน เอ็ม วี on นะครับเดี๋ยวบอกนะครับ เดี๋ยวรอ เอ็ม วี ออกนะครับ แล้วหนูจะมาช่วยขายอีกหรือเปล่าเนี่ย
พี่นิกกี้ยัดยัดหนู ยัดด้วยกระเป๋า
นี่
ไปแล้ว
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันอวดไปหรือเปล่า
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม่ติดแบรนด์ไงบอกไปแล้ว
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็ว โชว์หน่อยเร็ว
ไม่ติดแบรนด์ไง
ไปออกอีเวนต์มาแล้วเขาไม่ให้ตังค์เขาให้เป็นกระเป๋า
แล้วไงต่อ
ก็เลยแบบเลือกกระเป๋าที่หนูจ๋าใช้ได้ดีกว่า
เรื่องของผู้หญิง เรื่องกระเป๋าผู้หญิงแล้วก็ ยัดปากหนูบอกว่าให้นะจ๊ะงั้นก็มาช่วยพี่ขายเสื้ออีก
บอกเป็นค่าตัว ในการขายเสื้อไง นี่ดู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 ค่าตัวแพงนะ
ขอเงินสดได้ไหม
เอาอีกแล้วกันตอนนี้แล้ว
ขอเงินสดได้ไหม ขอเงินสดแล้วกัน
โชว์หน่อยโชว์เป๋า เอฟซี หน่อย เร็วๆโชว์หน่อย
ให้ทายว่าเป็นสีอะไรแล้วมันก็เหมาะกับหนูเพราะมันดูแบบ เออสำหรับเด็กอะ
สีอะไร เอฟ ซี ให้ไทย
ตึ้ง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 เห็นแล้วล่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อย
เห็นแล้วล่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตึ้งตึ้งตึ้ง
โชว์หน่อย
เหมือน Powerpuff Girl เลย เข้ากับหนูเลยแหละเอาจริงๆเข้ามาเลย
ใช่ไหมใช่เข้ากับหนูมาก
เออมีคนเดาว่าสีชมพูแต่ว่าหนูจะบอกว่าตอนที่พี่นิกกี้เลือกมาแล้วหนูก็งงว่าพี่นิกกี้เนี่ยจะใส่แบบนี้มันเป็นของผู้หญิงปะ ใส่ได้ยังไง ใช่ใช่ใช่ชอบสีนี้ทุกคนดูหนูเจออันนี้ ดู อ่านออกไหม
อ๋อ ตอนให้ของขวัญรับปริญญาเขาเอาไปแค่หูฟังเขาทิ้งการ์ดไว้
เพิ่งเห็นอ่ะ
ให้การ์ดพร้อมหูฟังนะครับแต่ทิ้งการ์ดเอาไปแค่หูฟังคิดดูแล้วกัน
อ้าวแล้วใครจะได้หูฟังเอาการล่ะ <laughs> ก็ไม่มีวะ เดี๋ยวจะเก็บไว้อย่างดีเลยพี่นิกกี้จะไปอังกฤษก็จะนอน แบบนี้เลย เป็นไง เป็นไง
เขาบอกผมว่าเดี๋ยวพี่นิกกี้ไปอังกฤษเนี่ยหนูจะ self love นะหนูจะรักตัวเองพี่บอกดีแล้วจ้ะเชิญจ้ะ
ดู หนูจะ focus on myself ละ กลับมาหนูก็โตเป็นสาวแหละ จะโตเป็นสาว กลับมาก็จะพี่นิกกี้ I'm sorry I'm busy มากเลยอะไม่มีเวลาเลยอะ เลย อย่ายิ้มดิ
อ้าวยิ้มมันไม่ได้อีก
ยิ้มทำไมอะ
อ้าว
Yes exactly โอ้โหสามพันคนดู ไปเจ็ดวันอะ เซ็ง เหงาแน่ๆเลย ไม่มีเพื่อนข้างบ้านละ ใช่เจ็ดวันนั้นนะคะ เพราะว่าเพื่อนหนูตอนนี้ก็ไม่คบหนูแล้ว หนูไม่มีเพื่อน
อืม
หนูไม่มีเพื่อนตอนนี้ ใคร
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่มีเพื่อนอะดิ
ก็ไลฟ์คุยกับพี่ๆอะ เอฟ ซี อะ ก็ไลฟ์คุยกับพี่ๆสิจ๊ะ ได้รับเสื้อคอสี่แล้วขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณขอบคุณมากๆครับ ไม่เตือน มาไม่นานครับประมาณเกือบสิบนาทีครับ
โอ้ย water water sick
แล้ว เอฟ ซี รู้ไหมในวันหนูไปนั่นเกาหลี
ไม่รู้
ไม่รู้
เหมือนบอกแล้วมั้ง
กินเหมือนดูดนมอ่ะ ดื่มน้ำอะไรครับบอส
น้ำเปล่า น้ำแร่น้ำแร่น้ำแร่
มันไม่ธรรมชาติตา
ชา
มันไม่ธรรมชาติตา
ชา
บอสจะไปไหนเดี๋ยวพี่ถาม บอสเขาจะไปเที่ยว ไปใครมั่งมามิ ป้าป้าไปไหม
ใช่ ถ่ายมา
ดูถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเค อืมติดไฟอ่ะ
รูปเหรอ
หนูขาว
อุ้ยทำไมหน้าพี่ดำจัง
นี่ดำเลยอ่ะ
อ้าว
ทำไมรู้
กล้องไม่ดีเหรอ
หนูขาวมาก yes โอ้โหพี่นิกกี้ดำ
อุ้ยทำไมหน้าพี่ดำงั้นน่ะ
ใช่ป่ะพี่นิกกี้
โอ้โห
อืม
ไม่ขึ้นกล้องแล้ว
I'm so pale.
กล้องไม่ดีใช่ครับ
เอาใหม่
ไปไหนไปอังกฤษครับ น้องเปียโนไปส่งไปอังกฤษนะครับ
ตาบอดแล้วมั้ง
ไปดูทีมไหนเตะไปดู เลสเตอร์กับเอเวอร์ตันครับแล้วก็ แมนซิตี้กับอินเตอร์มิลานนะครับ ดูสองแมตช์นะครับ ไปดูหนังเรื่องค้างคาวกินกล้วยเมื่อไหร่ครับอ๋อเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวไปดูนะครับ FC ใครว่างฝากไปดูด้วยนะครับค้างคาวกินกล้วยนะครับศึกค้างคาวกินกล้วยนะครับ เจแปนเป็นผู้กำกับนะครับแล้วก็ มีเอ่อก้าวมีพีทมี โจลินมีนิกกี้มีเจแปนมีเติ้ลนะครับ ฝากไปดูด้วยนะครับ อันนี้เป็นกล้องโบราณนะ
โบราณโอ้โห
ใช่ไหม
คำศัพท์ เป็นเทจ ดำเลย
ใช่ครับมาดูบอลครับ แจ็คแฟนฉันไปด้วยครับแจ็คก็ไปครับ จะมีเจลลี่แคทมาฝากบอสไหมบอสจะเอาเจลลี่แคทไหม
มีเอา เอา
กี่ตัว ขนพี่ขนได้เท่าไหร่นะ
เอาเจอเลยค่ะ
ได้
พี่นิกกี้โทรมาแล้วบอกว่า จะเอาเจอเลยค่ะหรือเปล่า นี่
เขาจะถ่ายรูปเขาจะถ่ายรูป เขาจะถ่ายวิดีโอเขาถ่ายวิดีโอ
เป็น
แจ็คจะหนีกลับก่อนอีกไหมอ๋อครั้งนี้หนีกลับไม่ได้นะครับอยู่ทั้งทริปนะครับ บินเที่ยงคืนนะครับ
ง่วง
แล้วหนูจะลงไปข้างล่างด้วยไหมหรือว่า อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลงมากินสตาร์บัคนี่ แต่หนูมีเบอร์พี่ไมเคิลใช่ไหมแบบให้พี่ไมเคิลมารับ ก็หนูรอพี่แจ็คมามาก่อนไหมคะ
ไม่หายเป็นไม่สบาย
พอพี่แจ็คมาเมื่อไหร่หนูก็กลับเลย
ไม่สบายทุกคน
หนูไม่สบายอ่ะ หนูหายแล้ว
ยังไม่หายดีพี่นิกกี้ก็ติดแล้ว เป็นเจ็ดวัน เจ็ดวัน
เจ็ดวันครับ FC บอกหายไวๆนะหนูจานะ
ไม่พี่นิกกี้กลับมาไม่ทันหนูขายของ
กลับมาไม่ทันหนูขายของยี่สิบสองนี่ ก็เดี๋ยวเข้ามันมาดูอะไร
ทุกคนรู้เพราะพี่นิกกี้นี่แหละ
อ้าว หนูยังไม่ได้บอกอ่ะ
ยาว
ถ้าดีแล้วพี่ๆจะได้รอดูไง
ยี่สิบสองประมาณ อืม
ซื้อเสื้อมาฝาก เอฟ ซี อ๋อได้ครับเดี๋ยวซื้อเสื้อเลสเตอร์มาฝากนะครับ เรากดตะกร้าแล้ว
พี่นิกกี้ก็
เอฟ ซี บอก
จะไม่กด
คือทำไม่เป็นให้ไมเคิลทำให้
ต่างประเทศด้วยกดไม่ได้หรือเปล่า
พี่เนี่ยพี่ เอฟ ซี บอกยี่สิบสองรอครับ
คนรู้ราคาหรือยัง ใบแดงสองใบ ใบ ใบแดงสองแบงค์ แบงค์ ฟ้าหนึ่งแบงค์มีทอน คิดนานไหม
ใบแดงสองแบงค์แบงค์ฟ้าหนึ่งแบงค์มีทอนหกร้อยเก้าเก้าอ่ะเดา ถูกไหมล่ะ
อะไร
ถูกไหม
ใบแดงสองแบงค์แบงค์
ใบแดงสองแบงค์แบงค์ฟ้าหนึ่งใบมีทอน
แบงค์ฟ้า
แบงค์ฟ้าห้าขึ้น ประตูหนึ่งขึ้น อ๋อสองสี่เก้าเออ
Crazy crazy crazy
สองสี่เก้า อ่ะสองสี่เก้า
หกร้อยสี่ก็ พูดหกร้อย
แบงค์เทาไอ้แบงค์ห้าร้อยแบงค์อะไร แบงค์ฟ้าม่วงแบงค์ม่วงจำ
ม่วง
ผิด
หนักปะ
รู้จักแต่แบงค์เขียววะดิ ยี่สิบบาท อ๋อสวัสดีครับพี่สายหื่น เอฟ ซีขาหื่นสวัสดีครับ
หนูคิดไม่ออกว่าเพลงที่หนูเปิดให้เมื่อกี้ชื่ออะไรที่มันเป็นเพลง Baby อะไรไม่รู้ ของผู้ชายอ่ะ
เพลงฮิปฮอปไหมเหรอ
คล้ายๆของคนไทย ดังใน TikTok ตอนนี้
มาชิมาตา
Not that song
เมมาตะกึ เมตมาชตา
Not that song เพลงอะไร ที่เพลงมันแบบ
หินสวัสดีหิน
พี่ฮินไม่มาส่งนายน้อยเหรอ พี่ฮินไม่มาส่งพี่นิกกี้เลย ไม่ใช่ Baby Shark นะเลย
ขึ้นเครื่องกี่ทุ่มครับเที่ยงคืนครับ โอ้ไม่ได้ไปนะครับ สวัสดีครับ
พี่ทาทา ฮัลโหล
หินสวัสดี
ลองพูด soft soft กับพี่ฮินได้ไหม
น้องชายผมครับ
พี่บ่าว
น้องบ่าวผมครับ
น้องบ่าว เพลง Baby I'm Back เหรอ ใช่ปะ ที่เพลงมันแบบ
ไม่รู้
ใช่ไหมอะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ก็เดี๋ยวหนูหนูก็ถือกล้องอีกแป๊บเดียวห้า ห้านาทีเดี๋ยวพี่นะขึ้นแล้วเดี๋ยวเปียโนโทรโทรหานะ รถเอาหยิบ
สักครู่นะคะ
พาสปอร์ตก่อน
ต้องให้ไม่ลืมของเพราะที่
กูไปการการเป็นไทยป่าวะ จะไม่ได้ปะขึ้นไปข้างหลังหน่อยได้ปะ ไอ้ขึ้นกูเป็นหนี้มึงกี่บาทส่งเลขบัญชีมานะ
มีเห็นเสียงค่ะ
หนูลงลงมาข้างล่างเลย
น้ำหอมครั้งนี้เป็นกลิ่น คือจริงๆน้ำหอมมันใช้ได้ ทุกเพศนะคะทุกวัย
ส่งเลขบัญชีมานะขึ้นแล้วมึงมึงรับกูวันที่ยี่สิบสี่
แต่ว่าอันนี้มันแบบสำหรับผู้หญิงอะทุกคนแต่ว่ามันจะมีคอลเลกชันหน้า
เนาะ
ทุกคนต้องรอติดตามนะคะเป็นซีซั่นโอเค
ไอ้โนจ๋า
โอเคกำลังลงแล้ว
ลงจ้า
กระโปรงมันจะเปิดพี่นิกกี้ โอ้ย ลืมอะไรเนี่ย
เดินมาขึ้น ลองรถ ลองรถ ลองรถ
กระโปรงจะเปิดอะ
อ้าวลองรถลองรถก่อน
G T R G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 
Baby shark baby shark
หายไปแล้ว
มา มามี shark Baby shark ตึ๊ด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  baby shark ไป ผมจะซื้อสตาร์บัคก่อนไหม
เออ
หนูอยากกินสตาร์บัคก่อนไหม
ใช่ แต่พี่นิกกี้ใช้ gate รู้หรือยังว่า gate อะไร
ใช่เออเขาบอกหนู
Thank you
so beautiful ด้วย
ใช่ใช่เขาไม่รู้จักพี่นิกกี้อ่ะ Thank you <laughs> เป็นดาราว่าไงเป็นไงดาราแล้ว คนจีนชอบไงเป็นไงยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลยโห เราไม่ใช้ gate ก่อน
ไปกินสตาร์บัคกันมา
ใช้ gate ก่อน
ปิด ก่อน จ๋า
ไม่ ไทยเหรอ
ไป
อ๋อ
น่าจะไทยแหละ
Star Alliance Fast Travel พี่นิกกี้ เข้าไปเช็คอินหน่อยดีไหม
Baby shark ได้ไปไปกับพี่กันนะ
เอ้ย
Baby shark มา
ขอลองแป๊บนึงนะ
มา Mommy shark
ไม่ได้ไปทุกคนมาส่งเฉยๆสวัสดีค่ะ
เอ้า ทำไมหนูเอามือถือหนูวางไว้ตรงเนี้ย
หล่นเหรอ
ไม่แล้วพี่จะเข็นมาตลอดทางเลย
ใช่ใช่หนูบอกแป๊บนึงเมื่อกี้ไง
เอาเหรอ
ใช่
ใช่
โดดอีกแล้ว เขาไม่มีมืออะ ทำไงหรอ แป๊บนึง เราจะไม่ให้ดูเก่งเพราะอันตรายไหม I need to cough like I need a cough <coughs> ตายแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกิน Starbucks นะ ฮัน อ๋อ ใครปักหมุดพี่ฮินเหรอ รู้ใจจริงๆเลย รู้ใจจริงๆเลย หนูไม่ได้ไปพี่นิกกี้ไปอังกฤษค่ะเพราะไปทำงาน ไปทำงานช้างอ่ะ เออสรุปลืมมาเถอะกับหนู ใช่ใช่ใช่พี่เฮนพูดถูก พี่เฮนเขียนแล้วก็ปักหมุดเองดูออกเลย แต่แปลกมากตอนนี้เหมือนยืนพูดคนเดียว ไม่สบายอ่ะเอ้ยอย่าดิ มีแต่คนเลยเอ่อขอไลฟ์กับพี่นิกกี้เยอะมาก อันนี้ รัก องค์กรสุดๆไปเลย ทาลิปมันก่อนเจ็บ
นี่ฝากทำนะ
ปวดฉี่อะ ไลฟ์ตอนนั่งรถเหรอคะพี่นิกกี้ไม่อยู่ดิ
ฮะ
มีคนบอกหล่อ
อยากเข้าไปข้างในแล้วต้องรอแจ็คแฟนฉัน <laughs> ต้องรอแจ็คแฟนฉันก่อน
รอก็ได้ป้าสาวๆ Wait outside.
หล่อแค่วันนี้ ในเพื่อนทักมา
รอแจ็คแฟนฉันก่อน แจ็คแฟนฉันอยู่ไหนรอแจ็คแฟนฉันก่อน
ถือแบตได้ไหม
ได้รับเสื้อแล้วสวยมากขอบคุณนะครับ
เปลี่ยน อ๋อเด็ก ยู เค กลับไปเรียนไงอังกฤษ
เอาเหรอ
ช่วงนี้
อืม ได้ก็ได้ FC บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวรอแจ็คแฟนฉันมาก่อนเดี๋ยวไปกินกาแฟกับน้องก่อน ก่อน เดี๋ยวรอแจ็คแฟนฉันมาก่อนเดี๋ยวไปกินกาแฟกับน้องก่อน